ต่อเมื่อสักครู่เรื่องของ การให้คุณค่ากับชีวิตทหารไม่เท่ากันมันมีภาพหนึ่งที่เสธ.เบิร์ดส่งมาให้แล้ว มันก็เป็นภาพสะท้อน
ครับ
ว่ามันต่างกันยังไงนะอ้าวลองดูภาพจะให้เสธ.เบิร์ดอธิบายว่า มันคือภาพอะไร ทีมงานเปิดลองดูนะครับที่เป็นกล่อง เหมือนเป็นกล่องโฟมใช่ไหมในนั้นมันคืออะไรครับเสธ.เบิร์ดครับ
ครับ ในนั้นเนี่ยมันคือเศษซากของมนุษย์ หมายถึงว่าเราเข้าไปพิสูจน์ทราบบ้านสามหลังนะแล้วก็ที่หนองรีที่การปฏิบัติการของนาวิกโยธินทหารเรือ เสร็จแล้วเราก็เก็บ พิสูจน์ทราบคือเราต้องตรวจค้นทั้งหมดเรื่องระเบิดอะไรเงี้ยครับเราก็เจอเศษซากเนี้ยคิดว่าก็ต้องเป็นของ ทหารเขมรแน่นอน เราก็เก็บแล้วให้กู้ภัยนำส่งที่โรงพยาบาลแล้วก็ติดต่อให้ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยฮะ ให้ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยมารับไป ก็ไม่มีการตอบรับ คือไม่ยอมรับอ่ะคือง่ายๆคือปล่อยตาย ซึ่งเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อครั้งที่แล้วแล้ว ตอนทัพภาค2เนี่ยเขาห่อศพให้อย่างดีเลยเพื่อติดต่อให้เขมรมารับกลับไป ก็ไม่มารับแถมยังบิดเบือนด้วยว่าศพเหล่านั้นเป็นศพของทหารไทย นี่คือความแตกต่างของการให้ค่าของความเป็นมนุษย์ ของกองทัพที่ต่างกันของเราเนี่ย เราต้องพยายามเอาเพื่อนร่วมรบของเรานะที่เสียชีวิตนะกลับเข้ามาสู่มาตุภูมิและอ้อมกอดของครอบครัวและมาบำเพ็ญกุศลตามหลักศาสนา สองท่านของเราก็พยายามจะเอาออกมาวันนี้นะครับที่350ที่ตาควาย เนี่ยแหละครับคือความต่างกันแต่เขมรไม่ได้สนใจมัน คือเขาเนี่ยปล่อยให้กลิ่นศพเหม็นคละคลุ้งตั้งแต่ครั้งที่แล้วตรงภูมะเขือนะครับจนวันนี้เนี่ยภาพนี้สะท้อนได้อย่างชัดเจนว่า ไม่ยอมมาเอา ไม่ยอมมารับ ซึ่งผมแบบสะท้อนใจมากกับ เอ้ยเขาปฏิบัติต่อเพื่อนร่วมรบเขาแบบนี้เลยเหรอมันสะท้อนภาพผู้นำ
คือ ในสนามรบที่ยิงกัน แต่ พอเจอศพทหารเนี่ย มันก็มีช่องทางการติดต่อสื่อสารกันด้านหลังว่ากูจะส่งมอบ
ใช่ครับ ครับ
ศพของคุณนะมันก็ไม่จำเป็นจะต้องรบกันตลอดเวลาถูกไหมพอคนเสียชีวิตก็ส่งคืนกลับมาได้
ครับ
แต่อย่างเคสเนี้ยที่เสธ.เบิร์ดอธิบายเนี่ยแสดงว่านี่แหลกเป็นจุนเลยนะถ้าเหลือแต่อยู่ในกล่อง
ใช่ครับ
ขนาดนั้นเนี่ยคือเป็นเศษซากเลย
นั่นหมายความว่า ล่าสุดเราใช้ โดรนทิ้งระเบิด ซึ่งก็เป็นภาพข่าว
ครับ
ไปแล้วนะครับแล้วก็ สิ่งนี้มันทำให้คือ เราเองเรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ ให้คุณค่าของคน แบบนี้เลย คือผู้นำเขาคิดอะไรอยู่ แล้วก็เป็นภาพแบบนี้มาตลอดตั้งแต่เมื่อครั้งที่แล้วแล้ววันนี้ผมบอกเลยว่า เราเจอภาพก็เป็นคลิปของฝั่งเขาเองอ่ะ เขาเริ่มเก็บปืนของเพื่อนที่ตายไปแล้ว เริ่มเก็บผมบอกเลยว่าในอนาคตเนี่ยตลาดมืดด้านอาวุธอ่ะจะมีปืนเหล่านี้ถูกขายเข้าไปในตลาดมืดมากอีกมากก็มาจากศพเหล่านี้แหละ เพราะว่าทหารเขมรเนี่ย อุดมการณ์ในการรบต่างจากทหารไทยทหารไทยเรารบเพื่อบูรณภาพแห่งดินแดนของเราปกป้องอธิปไตย แต่ทหารเขมรเนี่ยเขารบเพื่อเอาตัวรอดไปวันๆหนึ่ง ทำอะไรได้ก็ทำเอาเก็บปืนเพื่อนไปขายคือให้ตัวเองมีเงินอยู่รอดเพราะว่าเขารู้ว่าการดูแลของผู้บังคับบัญชาระดับสูงเขากับทหารแนวหน้าเนี่ยทหารบ้านน่ะ ไม่มีเขาต้องดูแลตัวเขาเองนี่คืออุดมการณ์ที่ต่างกัน
ในขณะเดียวกันเขาจะขัดคำสั่งก็ไม่ได้
ใช่ครับ
แต่ จะฝากความหวังไว้ที่รัฐบาลของเขาประเทศของเขาให้ดูแลก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้อีก
ฉะนั้นมันก็ต้องอาศัยประโยชน์จากเพื่อนทหารด้วยกันที่เสียชีวิตไปแล้วมีอะไรก็อาจจะเก็บมาได้แต่ของเราพอเจอแบบนี้ปุ๊บพยายามจะส่งกลับคืนไม่มาเอาคืนด้วย
ครับ ครับ ไม่เอาคืนอีกครับ
แต่ของเราสมมติไปเจอมี2ศพที่ตอนนี้พลีชีพที่เนิน350หยุดก่อนเลยวัตถุประสงค์แรกคือต้อง
ต้องพยายามเอาออกมาให้ได้ครับ
เอาศพเหล่านี้กลับมา ส่งคืนญาติ
ครับ
ไปบำเพ็ญกุศลให้ได้นะครับอันนี้คือภาพที่มันคงสะท้อนชัดเจนทีนี้
ครับ